อยู่บ่
มีแล้วปีใหม่พู้นแหล้ว
โอ้น้องปีใหม่
โดย
โอ้ได้ปีเกิดเดือนใดครบแล้วบ่
ครบแล้ว ครบปี ปีหนึ่ง
แต่ยังบ่ย่าง
แม่น
อืม
เพิ่นเกิดเดือนเก้า ดะ
โอ
ช่วงเพิ่น
้ ชื่อน้องปีใหม่อืมเบิ่งเด้อหึดามาบ่เป็นได้แล้วอ่ะ
<laughs> คันบ่มาเอาแล้ววะ
เอ้อ เนี่ยพออยู่บ่เมื่อเอามา
เพิ่นเห็นเฮาเพิ่นเห็นเฮาคุมื้ออยู่แต่ว่าหน้าที่เพิ่นเด้
เพิ่นก็หัวแล้วเพิ่นก็ได้
แม่น
เพิ่นต้องควักเพิ่นต้องลัดแต่เพิ่นบ่ควักบ่ลัดนี่เอ้าบัดรถคันนั้นเจ้าคือปล่อยไป
แม่น บ่ต้องข่อยเพิ่น
อ่ามันสิมีดราม่ากันอีกรถคันนั้นเจ้าคืออ่าบัดข่อยคือลัด
รถข่อยไปคือรัดติเออคือจักแท้รถข่อยนี่บ่
อ่ารถคันนั้นเป็นอะไรเรื่องกันบ่หรือว่ามีหยังเออเออ
แม่น มันมีเจ้าหน้าที่ก็ดีได้เผื่อว่าเราเกิดอุบัติเหตุหยังมากับเพิ่นแหละเห็น
แม่น
ความปลอดภัยเฮานี่แหละ
ที่เพิ่นเพิ่นลัดน่ะเพิ่นเฮ็ด
แม่นสบายดีเด้อสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนพ้อกันคือเก่าก็บ่ได้ไปสิใดอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยยังเฮือนน้องน้ำฝนอยู่ฮ่าเธออ่ะจั่งใดก็มานี่แหละพี่น้อง มาทางเฮือนน้องน้ำฝนบ่ได้ไปไสสบุญกับบ่ซีก็เลยอ่าจักสิคิดไปทางใดบ่ซีเอ้ยคิดหาทางสิไปแหน่บ่ซี
สบายดีเด้ อ จักนั่นตู้อยู่ตู้ดูอยู่
อืม บ่มีทางไปก็แล้วเฮือนน้องน้ำฝนก็มีแต่ลงทำงานอยู่กรุงเทพพู้นแหล้วเนาะ
เฮ้ยพุ่นแหละอันที่นอนปลูกผักปลูกหยังมีอยู่
ปลูกผักปลูกมีอยู่นาบ่
นาพุ่นแหละขายมัดสองพันมัดห้าร้อยตลาดนัดวันคาน
บ่
ต้องซื้อช่อยเด้อ
<laughs> จักสิชื่อได้นำเฮือนข้อยก็ปลูกอยู่
อ่าจักสิขายให้ไผซะบาดนี้เนาะ
<laughs> เลยมีแต่ลงไปทำงานอยู่เมืองไทยพู้นแหละเฒ่าส่ำข้อยเขาเอาใครอยู่เนาะ
ได้อยู่ดอก
หือ
เป็นแม่เลี้ยง
แม่เลี้ยง
แม่เลี้ยงเป็น
เอื้อยเลี้ยงพอ
เอ้าเป็นแม่เนาะ
อืม
แม่เลี้ยง
บ่
เป็นแม่บ้านนะ
โอ้เว้าเรื่องแม่บ้านนี่อยากนั่นแหละแต่เรือนตัวเองยังพอแรงแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> ยอมมันบ่
มันจะเว้าเรื่องเรือนน่ะแม่น <laughs>
โอ้เห็นยังคอนกุ้มพุ่นน่ะ
โอ๊ยไปเบิ่งก่อนเด้อ
โดย
อะ
อ๋อขอเห็นแท้
ป๊า
เป็นนางไงเนาะ
ป๊าดโต อ๋อสองผัวเมียเลาพากันเฮ็ดหยังเดะอันนี้
เออสบายดีเด้อ
สบายดีอืมโอ้จักความได้ทางห่มมันให้ผัวอยู่ทางแดดเมียอยู่แพงเมีย
อ๋อทางนี้ไปหอด
เหรออื
ไปหอดทางนี้ออกก่อน
ม อืมๆๆโอ้
ไงให้ไหมคิดได้ไหม
อืมฮะเมียเฮ็ดแรงบัดว่าไงอืม
ก่อน
อืมเมื่อยก็เซา
ก่อนก่อน
โอ้ส่วนไว้เนาะมันจั่งคักอืมนั่นแหละ
ส่วนเราดิ้นก็ได้ก็อนาคตก็อดก็ดิ้น
อืม <coughs>
อนาคต
พอจะดอกเทพื้นโอ้มาเบิ่งใกล้ๆแล้วกองใหญ่อยู่เดะนี่อืมมาเบิ่งใกล้ๆก็กองบักใหญ่เอิ้นเทินอยู่
ตัวเก่าเนี่ยตัวเก่าใส่
ฮะ
ตัวเก่าเนี่ยเดี๋ยวใส่
อืมก้อนใดใหญ่แรงก็เก็บออกว่าแหละเด้อ
โอ้ย
เออไปปลูกไว้มันสิบ่แพร่บ่เนาะ
ไปเนี่ยเก็บเอาเงี้ยเงี้ยมันให้หนัก
<laughs> ย้านว่าย้านว่าปลูกย้านว่ามันแพร่ออกมาเป็นลูกโอ้โธ่เนาะทองใส
เดี๋ยวข้าวเดี๋ยว
มันคักแหล้วฮะ
คนเก็บเดี๋ยวคนเก็บเก็บหินเมียนนั่นเนี่ย
เนาะโอ้ว่าสิ <chuckles> ข้อยสิปลูกแห่ไว้ว่าสิคือปลูกต้นไม้ใครอยู่มันแพร่เนาะ
เดี๋ยวก็บริษัทหินเขาขายเขาขายได้เนี่ยนะ
อัน อืมนั่นแหละจั่งว่าคันปลูกเป็นนี่บ๊ะทองใสว่าเราสิปลูกเอาแล้วอืมอืมตัวนี้ก็ต้องเมี้ยนตัวนี้ก็ได้อืมตัวตัวที่มันเหลือห้องน้ำแล้วว่าข้างนี่อืมอืมตัวนี้เหลือห้องน้ำ
เรื่องงานมันเราทางเครื่องใส่เนี้ยถึงจอ
อืม
แต่ว่าใช้เราใช้เลยก็ก็ใส่
อืมอืม
ยังรออยู่ก็เป็นบอกกันรอแล้วก็อะไร
อืม
ท่านเขามา
โดยอืออืมอืมอยู่ซื่อบ่จักบ่จักแนวเฮ็ดติก็เลยพากันเก็บขี้ดินนี่แหละขึ้นเนาะอืมโอ้แม่นอยู่ใดซื้อแพงแพงเดะนี่ล้านแปดล้านเก้าพู้นเด้ฝนเด้นี่บ่แม่นถูกๆใด
เดี๋ยวนี้มันก็แพงหมดแน่นอน
อืมเห็นบ่ทรายเอามาวานล้านสามเด้น่ะอ่าแม่จั่งให้ปกเมี้ยนค่ะย้านลมพัดไปเบิด
ให้ทองใสเก็บไว้
<chuckles> เออเอาไว้ปลูกเนาะอืมเห็นบ่ฝนก็คำว่ามันแผ่ออกเป็นตาเงิดเด้เนาะเออมันเฮ็ดไปกองไว้โลดโอ้ว่าแม่นอีหลีบัดนี้ว่ะ
เดี๋ยวมันออก ออกอันนี้
อือออกอีหลีปลูกก้อนขี้หินน่ะโธ่คักปานหยังแหล้วอืมบ่ต้องได้ซื้อแล้วบัดนี้เนาะเนาะจักว่าแม่นอยู่จักน่ะคือมีไข่คือเห็ดเพาะเนาะ <laughs> ย้านแม่นอยู่เด้อทองใสเอ้ยบัดนี้พู้นน่ะคือเห็ดเพาะน้อยส่ำขาวอืม อืมแม่นหยังน่ะ
อืม
ฮะเอ้าเอ้าบัดนี้เอ้า
มันสิครบ
อืม
หยอกหยอกกันสิหยอกอ่ะ
อืม หยอกระวังเด้อหมาหยอกคือแนวอื่นหยอกได้มึงงับมันเลือดออกหั้นเสียเงินญ้อนได้หั้นอืม
โอ้บอกกะโคตรแล้วนะพี่น้อง
หือ
อีปุ้ยมันสิยานเด้
อืม
มามาเนี่ยมามา
เทื่อหมามันกำลังคันแข้วส่ำนี้อย่าให้ลูกเล่นเด้อฝนเด้อ
โดย
อีนางน้อยน่ะเล่นหั้นจั่งใดอั่นโอ๊ยไปงับลูกหั้นเลือดออกโอ๊ยได้ซักยาญ้อนเดะ
ถ้าจับถ้าถ้าจับเนี่ยแม่จะไหนไหนจะ
งั้นแหละแมวหนึ่งจะไปให้ลูกเล่นเด้ออืม
หายใจบ่ทัน ทีนี้ก็นอนหนักหนักอึกคุณแม่กะนอนนอนคือนี่
อืม อ๋อมันนอนซื่อๆใครอยู่อย่ามันนั่นขบมันหยังลูกหั้นแหละหมาน้อยหมาหยังลูกเล่นพักไฟปะไว้ลุ่มเลยบ่
แม่นเสียบอืม
คือตัวนี้เราป้องไว้ดอกคักปานหยังนี่อืมเม็ดหนึ่งก็บ่ไปเนาะฝนเนาะ <laughs> เออเด้อจั่งซี้แหละเพิ่นจั่งว่าคนอยากได้ ตัวนี้เราขี้ดินเอามาแต่ตัวเก่า
เลยเลยจะอนาคตมันก็สิไล่ลง
อืม เดือ เดือจักล้อฮะ
หมด
เอามาวานนี่บ่
เลย
อืมอืม
ที่แม่มันบอกเบอร์ก็มาเลยนะ
อืมยามันแล้วเพิ่นเทพื้นมันสิเป็นหยังมีแต่คันขี้เหงื่อมันนั่นหลายไม้แล้วเราก็เก็บออกอืมอืมเราก็เก็บไม้เก็บตอกออกอืม
เลย แม่คนหน้าตลอดต้องการไล่เองแน่นี่ไงเขาดิน
เออๆๆเก็บออกเก็บออกอืมอืมไปจ้อยหนูหินน้อยน่ะอีนางไหมนางไหมบ่นางไหมบ่
โดย
ไหมน้อยเอิ้นหนูหินมันน้อยหนูหินอินเตอร์พอแล้วสูงล่ะอืมคันเราต้อมไว้คันบ่มีผู้ขึ้นมันก็บ่เป็นหยังดอกแม่เฒ่าบ่เอาไปเล่นน่ะอืมอืม ไปย่างนะพี่กัน เด้อ อืม อืม เบิ่งเข้าเบิ่งในเฮือนอีกก่อน อ่า ไป ย่างเข้าในเฮือนอีกก่อน ฮ่าเธอเบิ่งเบิ่ง โอ้ จะออกได้เพิ่นมาเพิ่นแล้วเนาะ เออแข็งคักวันยังบาดนี่ อืมอืมอืม แข็งคักปานเนี่ยอืม อืม นี่บอลสร้างเราจับประตูนี่เห็นบ่ โอ้บ่มีเตียงนี่ เหล็กตะปูแล้วซีเจาะหู บ่ได้แม่นเหล็กตะปูเป็นเหล็ก เหล็กอ่าบอนนี้เราซีเข้าไปมันเจอเหล็กเลยออกมาถึงเห็นบ่ <laughs> เพราะว่าเข้าไปมันพ่อเหล็กกับเหล็กพ่อกันมันวะ
โดย
เราก็เลยเฮ็ดบ่ได้ อืม รอไปนี่ล่ะ สร้างเพิ่นก็เวียกหลาย งบเฮาก็มาครบหมดแล้วรอแต่สร้างเท่านั้น อืม ไปนั่งกันพี่กัน แล้วก็ให้หนูหินเฮา ว่าสิเอาขนมให้หนูหินหน่อยอยู่ไปลงไปเอาปะพอได้ให้ลูกกินปะ เอาขนมให้หนูหินอินเตอร์กัน หนูไม่ ไม่หรือไม่อะ
ไม่
อยากเอิ้นแต่ไม่ไม่บ่ ท้องใสแหละไม่บ่ ไม่ยังไม่ละล่านี่ มีปลายอยู่บ่
มีและปีใหม่พู้นแหล้ว
โอ้น้องปีใหม่
โดย
โอ้ได้ปีเกิดเดือนใดครบหรือบ่
ครบแล้ว ครบปี ปีหนึ่ง
แต่ยังบ่ย่าง
แม่น
อืม
เพิ่นเกิดเดือนเก้าดะ
โอ
ช่วงเพิ่น้
ซื้อน้องปีใหม่ อืมเบิ่งเด้อยังให้ขึ้นเอาขนมก่อน น้องปีใหม่ว่าซั่นอืมก็เอิ้นเบิดน้ำแล้วบัดนี้เนาะ เออมา นี่เอิ้นว่าได้น้องใหม่ใหม่เอาไว้ให้เรากินอันนี้เด้อ
โดยขอบใจ
อืม เอาอันนี้แหละโดโซนี่แหละเด็กน้อยกินจังบ่เป็นหวัด
โดย
เออมันมันกระรอบกรอบแกบอืม ฮะ
อีแม่เราไปเล่น
อืม ยังเอิ้นว่าขนมบ่
แม่น
โอ้ผัวก็ได้ขนมเมียก็ได้ขนมบาทนี่ อ้าตะเออ ผัวก็กิน ซื้อให้ลูกได้บ่แม่นซื้อให้พ่อมันได้โอ้เบิ่งห่า
กินแล้ว
โอ้ อืม
มีแต่ซุเพิ่นเนาะสู่กิน ส่วนลูกน่ะบ่ค่อยสู่กินปานใด
อืม อืมเจ้าได้กินแน่เจ้าแฮ่งผู้น้อยอยู่
แบบบ่ได้ค่อยกินเท่าแหละ
แม่เฒ่าเด้ให้เลากินอยู่บ่
กิน
อือบอกเลากินนำเด้อบ่แม่นว่าเออให้แต่ลูกแม่เฒ่าให้เลากินผู้เฒ่ามันสิได้มีแรง
โดย ก็เอาให้เพิ่นก่อนแล้วก็เพิ่นให้เองลูกหลานเพิ่น
อืมเดี๋ยวเอาไว้ให้เลาให้เอง
แม่น
อืม อืมๆดีแล้วแหละ อืมให้พ่อให้แม่กินที่สำคัญ แม่คันเพิ่นบ่เลี้ยงเรามา อ่าก็บ่ใหญ่
โดย
แม่เราเลี้ยง คันเลาบ่เลี้ยงทองใสบ่ได้เฮ็ดเมียเดะนี่ <laughs> เลี้ยงหัวทองใสกับแม่ก็โทรมาเล่นนำอืมเลาก็แต่กี้บ่ได้เบอร์ติ
โดย
<laughs> มื้อนี้เราได้เบอร์แล้วโทรมาเล่นซะเนาะ เรือนชานแล้วก่อนจั่งเมือเอาเลามาคืน
โดย
เมือบ่ทองใสเมือเอาเลาหึเลามาบ่เป็นได้เลาอะ เอ้อ
<laughs> คันบ่มาเอาแล้ววะ
เออพออยู่บ่เมือเอามา <laughs> มึงแน่เสี่ยวนั่งเฝ้านะ <laughs> ฮะยังเอาพี่พ้นเอา ใหญ่เด้หมาน้อยก็ได้ ใช่โก้ตัวดำตัวหนึ่งนะ ฮะ
อยู่พุ่น
โอ้เจ้าก็โชว์เจ้าคือนอนดีแท้ไปย่างมาพี่ไป
บ่ได้โชว์นอน
ฮะ
นอนซื่อๆ
สิลักเอาเมื่อก่อนตัวน่ะ
<laughs> บ่ได้โชว์ดอกนอน
นะว่าสิมาข่อยดำไม่ใช่แล้วมันตายนะกูบ่ได้เอาตัวนี้มาแทนก่อน
แม่นอยากได้มาแล้ว
อืม
นี่มาก็คือ
จ้า
ฮะ
เวียนแน่นี่ฮะ
อยากได้หั้นแหละอืม
อันนี้อันนี้แม่นได้เวียนดู
บัดสิได้มาข่อยแต่สิได้ซ้ำ
อันนี้
ตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้
เออตัวผู้แหละ
อันนี้
<laughs> ฉันมาเกิดอยู่พี่ตามเบิ่งนี่
บังเอิญพูดดอกกันบ่บังเอิญ
เออ เอาอีหลีน้องบ่สีเนาะตุ้ยรวยโชคชัยว่าโอ้ยหมาโชคชัยตายแล้วมื้อ
ยันเวียนเวียนสมคือว่าแน่
เอ๊ะอะไรวะ
<laughs>
โยไปใส่นี่นี่
ครับบอกข่อยว่าคันบ่ดูป่านนี้คันบ่ให้ก็คิดว่าใจดำโพดแล้ว
อืม
โดย
เอาลุกขึ้นมาลุกลุกลุก จอนโชว์เจ้าขนคือบ่หันคือหมู่นี่
บ่ มันนอน
บัดหมู่คือว่าขนล้นเบิดเนาะบัดตัวนี้คือขนบ่ล้นหั่นหั่น
หนาวคนดำเนาะ
หั่นอีกนอนอีกเด้
นอนมันนอน มันหนาว
ลูกข่อยคาระว่างให้เลือกหมาขาวกับหมาดำนี่เราบ่ได้เอาได้หมาขาว
มาดำมันจึงนั่นเปื้อน
เอาหมาดำมันบ่เห็นมัด <laughs> หมาขาวนี่เห็นมัดไตโอ้บ่เอาตัวนี้มัดมีน่ะ
ยันว่า ยันว่ามาดำมันจึงนั่นเปื้อนทีนี้
อืมนอนเปื้อนน้ำนี่
โดย
เออ
เพราะเวลามันกินนี่ท้องจนจุกับขี้ดิน
นอน อืม เอ้าเวลาไม่ใช่ได้หมู่แซวๆมันนอนหรือว่าย้านมันบ่สบายบ่
นอน
ขี้ข้านเนาะ
บ่แม่นหนาวมันขี้คร้าน
โอ้หมาขี้คร้านติ
<laughs> มันขี้คร้าน
สิไปใช้เด้อขับมาก็คือเข้าอยู่แล้ววะ
เออ
เออไปพ้นเมื่อยังดี
เอิ้นบ่ได้ค่ะ ห่านเอิ้นก็บ่ได้ยินหูหนวกอีกจักอันนี้ <laughs>
กี่ได้ตึงกี่ได้ที่
มาหูหนวกอีกเด้นี่เออ
นี่คักบาทนี่
เออให้มาหูหนวกบ่นี่วะ ห่าน
ขี้ข้านยังบ่พอหูหนวกอีก
เออ
รับไปเรียกก็รับเด้อสิ
แพงได้เอ้ยกินข้าวกับอึ่งเนาะ
ลองเอาแนวที่ว่ามันมีกลิ่นมึงดูไปจุหูดังมันสิบ่แล่นไว
อืม มามานเลยมันยังบ่
เห็นนักกินมาได้โกกบ่
เออเห็นแนวกินแล้วแล่นโกกๆติ
แม่น
เออ
ญาติกันอยู่เดะ
บ่คักปานใดแบบนี้หมานแต่แนวกินซื่อ เออไปๆซะนั่งลง นั่งเล่นก่อน จังไหนก็เมื่อแหละบ่ชี
ฮะ
อยากได้จักคลิปแล้วจ้ะน่ะมื้อนี้ <laughs> เป็นจังไดคือไห้บ่ <laughs> เป็นจังได
ยอดมือ
ฮะเอาคลิปลงไว้ผู้เบิ่งบ่
ทีเดียวกูมีคงผู้เบิ่ง
<laughs> ไห้แล้วบ่ชีโอ้กระบะกระเบาะแล้วเออคนก็จักไปใช้เบิดบ่
บ่ปีใหม่เพิ่นยังดินกินอยู่ปกติเพิ่น
<laughs>
มันเป็นช่วงปีใหม่เนาะเพิ่นเป็นเทศกาล
เออ <laughs> กระบะกระเบาะไปดอกเลย
คือช่วงขึ้นเหนือก็คือว่าหั่นแหละมันเป็นช่วงปีใหม่เพิ่นพักหยุดกินหยุดกินเพิ่นได้บ่บ่ได้เบิ่ง
อืม <laughs> แม่นบ่อยากขึ้นอีกอยู่บ่จ๊ะ
นะ
อยากขึ้นอีกอยู่บ่
ถ้ามีโอกาสก็จะขึ้นอยู่
อืมคักอยู่เนาะ
คักอยู่
ขึ้นไป
มักเบิ่งเจ้าตอนลงภู
อือ
ว้า ลงภูเลย
ตอนลง
มัน
ขี่รถบ่
มันขึ้นมันโอ้ยมันขึ้นไงอ๋อ
โอ้เป็นตาย้านเด้บ่ชี
ทางหนึ่ง จับข้างนี่ทางหนึ่งจับข้างนี่ครึ่ง โอ้ อยาก
เอามันเป็นตาย้านเด้พลเอ้ย
ให้น้ำฝนเห็นเด้ยันหัวจะเจ็บท้องอยู่
คือลงห้วยนี่หนทางน่ะ เนาะ แบบมันคือลงห้วยแบบขึ้นแล้วก็ลงไปสิ มันก็เป็น
บัดโชเฟอร์รถก็ไม่แน่อยากคิดเสียญาติแน่
เออ บัดขากลับน่ะไคแหน่บัดขาคือขากลับมาตอนไปทำอิฐยังบ่เคยบัดนี้อยู่คือขับรถลงห้วยบัดขึ้นขึ้นลงแบบต่ำสูงต่ำสูง
ขากลับกับใครแน่บัดนี้ คันมีบอลตั้งกล้องอยู่ข้างหน้านี่อยากตั้งกล้องถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่สบุนป๊อ
หนทางเนาะ
ทั้งหนึ่งจับทั้งพี่ทั้งจับข้างพี่
ตา ตาก็หลับติ
อ๋อ
หลับตาบ่อยากเห็นเด้
บ่อยากสิเว้า
บ่อยากสิบรรยายบ่
บ่อยากสิบรรยาย
ข้อยลืมฮอดหายใจ จนวิดห้วยข้อยจึงได้หายใจ
ตอนลงห้วยบาทบาทสุดท้ายแฮงโหด โอ้
<laughs>
ย่อมจังนี้กัน จักย่อมก้นย่อมหยังย่อมมือย่อมตีนอยู่ข้างหลังกะ
ตัวนั้นแฮ่งโหดกว่าหมู่เนาะ
โอ้ลงเนาะ
ชันๆแล้วบัดโค้งบัดนี้
อ่า
อืม
ชันโค้งนำบัดนี้อ้าตายโลดว่ะ
แม่น ข้อยหลับตาได้ตอนน่ะ
อ๋อพ่อโอ้ย
ข้อยบ่ ข้อยบ่มืนตาเบิ่งได้น่ะข้อยหลับตาลง
คิด คิดจนใจโอ้ยพ่อแม่เอ้ยว่ะ
เออไปนำขามานำแข้งลูกเด้อติ
เออ ไปนำขามานำแข้งได้ว่าฮอดเฮือนฮอดซานได้ว่ะ
เอา โอ้ทางอะดีเนาะเป็นตาย้านเด้ว่าเวียดเด้
โอ้เป็นตาย้านอะดีเดะ
จะได้ไปบ่ว่าเวียดบ้านหยังก็
บ้านกระแลงกลางบ่
บ้านกะแลงกลางจะได้เข้าไปบ่
กระแลงกลาง
โอ้ยขึ้นฮอดบ้านตรมตะนางไปมาเบิดแล้ว
ขึ้น
หือ
ไปหลายแล้ว
เจ้าบ่ย้านบ่นำห้วยอันนั้นน่ะ
เออ ก็ก็บ่ ก็ธรรมดา เออซุมเจ้าเข้าไปแถวอันนั่นบ่
บ้านอันนั้นเด้บ้านพ่อใหญ่อยากได้
บ้าน
บ้าน
เครื่องหลายนำเบา
กระแลงกลาง
บ่าวบิลลี่นั่น
เออ
แม่น
เข้าอยู่บ่
ยังจักมัน
เจ้าเข้าแล้วบ่
มันไปหลายบ้านในบ่ทีเว้าบ่ถูกจักว่าบ้านใดเป็นบ้านใด
บ่จื่อเนาะ ทางนั้นน่ะ
เว้าพื้นแถวเซระนองก็จนกลายเบิดเลย
เราว่า บ้านนั่นน่ะมีบ้านเราว่าบ้านนั่นน่ะมีแต่บ่าววินลี่แหล้วเขา
เออจังหวะ
เจ้า บ่ได้เข้าดอกเขาว่าเพราะว่าเรือนผู้บ้านน่ะอยู่แคมทางเราแนมอยู่รถแต่ละคันมาแล้วว่า
เออ
มีแต่รถบ่าววิลลี่แล้วว่า
บ้านกะแลง
กระแลงกลาง
อะแรงบ่หยัง
บ้าน
กระแลง
บ้านสะแลง
มันกระแลงกลาง
ไปนี่มีแต่สวนยางเวียด
เออ
ทางนี่ข้อยจนหลับตาข้อยบ่อยากเมินเบิ่งข้อยย้าน
เออๆๆ คันว่าอยากเบิ่งทางโหดเข้าไปแถวบ้านอ่าตะนางเด้อ
ตะนาง
คุ้มตะนาง
จ้ะบ่ข้อยก็เว้าทางโหดแล้วยังสิให้ข้อยไปเบิ่งข้อยย้านนั่น
เออ เอ้าเนาะขึ้นไปจนพุ่นแหล้วสุดหัวภูพู้นแหล้วน่ะ
อืม อันนี้จักว่าอันเดียวกันบ่จักเนาะ
บ่บ่คนละบ้านกัน
ฮะ
มันมีหลายเขตเอ้ยบางกับมันแถวไปบ้านอ่าอาลอง
อืม บ้านอาลอง
คุ้มอาล่อมอาลองนี่ก็โอ้ยอันตราย
อาลอมอาลอม นะ
แถวเชลานองนี่เด้
เสละนาง
เดี๋ยวไปฮอดไสซุมื้อนี้
ข้อยบ่จักหยังว่าไปฮอดอันบ่อนข้อยเว้านี่แหล้ว
ฮอดนั่นกลับ เอ่อ
เขตแถวนั้นได้หาปะปะแปะแถวนั้นได้
อืม
เออ
อืม
ยังบ่จักบ่
โอ้ยขึ้นไปพุ่
เรายังบ่
ชินทาง
นมันมันหลาย
รู้ยังบ่รู้เส้นทางเด้
คันว่าไปเข้าตามเส้นตามซอยแฮ่งหลาย
แม่น
อืม
อันนี้เราไปแต่นำทางใหญ่ซื่อครับ
มันคันยามฝนน่ะเข้าบ่ได้ดอก
โอ้ยบ่ได้
เออบ้านอันนี้เนาะว่าสิเข้าไปก็บักเลิกบ่แม่นสิใกล้ๆมีอยู่สิบหลักกันบ่กลัวเนาะคันว่าแต่ทางใหญ่เข้านะ
อืม
บ่กลัวตามที่เราเบิ่งนี่กลัวฮอดทางเข้าบ้านเราอีก
หมู่บ้าน หมู่บ้านคนกินล่มกินลิงได้เข้าไปอยู่บ่
บ่บ่จัก
เอ้าบ้านคุ้มตะนางนั่นแหล้ว
บ่
หัว
บ่
อืม
กะโหลกลิงห้อยย่างแท้น่ะ
เคยเข้าเทื่อ
อืมบ่
เออ
บ่เข้าโอ้เพิ่นกินลิงบ่
เป็นตาย้านเด้เนาะ บ่เข้าไปบ่จักผู้บ่
<laughs>
อืม
จักว่ากินดิ้งเด้
อืม
คือหัวเด็กน้อยเด้เนาะหัวลิงเนาะ
แม่นแม่นแม่นซั้นแหละ
อืม
หอยยบยางอยู่ป๊อโตขนคิงลุกก็แล้ว
ตอนแรกซุมข้อยเห็นยังว่าเพิ่นกินเด็กน้อย
<laughs>
<laughs> คิดว่าหัวกะโหลกเด็กน้อย
อืมสร้างว่าเนาะ
อ่าบัดถามแล้วลิงมากินกล้วยแล้วยิงเอาเพิ่นว่า
โอ้ เอาแบบว่าเพิ่นกินเป็นอาหารเนาะผู้เพิ่นเคยกินอืม
แม่นๆ
คือเราอะ บ่ได้กินจักเทื่อตั้งแต่เกิดมาคือคนซ้ำเนาะ
โอ๊ยฮอดบ่กล้าเฮ็ดพู้นแหล้ว
คือคนนี่เนาะ
คือคนนี่เวะ
อืมคือคนใดเคยกินบ่ฝนลิง
บ่ค่อย
เห็นเห็นเขาเจ้าถ่ายลง TikTok ก็ มืออะคือคือมือคนนี่นะ
คือคนซ้ำ
เห็นแห่นกิน
ก็คือคล้ายๆกับคน
ผู้ลางคนว่ากินคนบ่วะ
คือคนเฒ่าเนาะ
นี่แหละ แม่น
คือคนเฒ่าเลยลิง
ผู้บางคนเพิ่นว่าแซ่บได้เขาว่าแซ่บ
อืมจักแหล้วเราเห็นเราก็ย้านเด้
อืมหาของหากินยากเขาว่าถามเขาเจ้านำบ้านนี่
เราเห็นเราก็ยังย้านเลยเนาะ
หากินยาก
บ่กินซ้ำนะ
โอ้ยอมแน่เนาะ
อืม
โอ้ยแต่สิให้ตียังบ่กล้าเนาะ
แต่ให้จ้างให้กินก็บ่กล้ากินเด้
<laughs>
แต่จ้างก็ได้
มันคล้ายๆคือคนน่ะสิ
เอาแม่ข้อยสิจ้างเจ้าก็โอ้ยอม
ยอมนะ มันเว้าแล้วก็เนาะเห็นบ่จุดกำเนิดคนเราแต่กี้เพิ่นเว้าอีหลีดอกอะ
เออ กินดิ้งดิ
เออเริ่มมาจากลิงจากค่างนี่นั่นว่าซั่นจึงมีการเปลี่ยนแปลง
แม่นบ่ อืม เบิ่ง เบิ่งก่อนลิงน่ะมันคือคนอีหลีใดเนาะ
นำปึ้มประวัติศาสตร์บ่เนาะ
แม่นประวัติศาสตร์
อืม เบิ่งตีนมือนี่เนาะเท่าว่าเพิ่นมีขนซื่อๆเนาะ
ต่างแต่มีคนยื่นนะ
คือซับ
แบบเดียวเบิดเลย
<laughs>
เห็นบ่เพิ่นเวลาอั่นเพิ่นเว้าเนาะแต่คราวผู้เฒ่าเพิ่นเว้าแต่กี้อยู่บ้านเราก็ยังมี
แม่น
ยิงเพิ่นยิงเนาะเพิ่นเอาหน้าแม่นบ่เอาหน้าแล้วเพิ่นมีมีมีอันหยังเพิ่นเอาใส่น่ะ อ่าใส่แล้วเวลายิงเขาบัดนี้
อืม
ยิงแล้วมันถอดลูกหน้าออกมามาดมเบิ่ง
เออ
ดมเบิ่งแล้วสิกะตัวเองสิบ่ยังแล้วก็ปลงลูกไว้แล้วก็ตกลง ผู้เฒ่าเพิ่นสอนน่ะ
เออ
แบบว่าเพิ่นใส่น่องเด้
เรื่องเรื่องเรื่องราวเนาะ
แม่น อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นเล่านี่ก็คือความจริงนะ
เรื่องราว เนาะ
อืม เพิ่น เพิ่น เลา เพิ่นรู้เพิ่นว่าสิตายปะลูก เพิ่นก็เอาลูกเพิ่นไว้ เพิ่นก็ตกลงบัดนี้เพิ่นดมเบิ่งเด้
อืม
โอ้ กูตายแล้วนี่
กะว่าสิบ่ยังแล้วเนาะ
แม่น
เออ
คือคนเด้ เพิ่นก็จักความคือคนเด้
แม่นๆ
อือ
จิตสำนึก
เว้าก็เว้าแล้วก็คือคือซึ้งได้
หรือว่าจัก จักสิว่าจั่งใดเนาะ
เว้ามาแล้วมันเป็นแบบหนึ่งหั้นใดลิงคืออีหลี
เออ คือหั้นแหละมืออิหยังต่างต่าง
อืม อุ้มลูกอุ้มหยังก็คือคนอุ้มนี่
กินนมกินหยังเนาะ
แม่น
แม่น นั่ง
ถ้ามีโอกาสได้ไปก็เข้าไปเบิ่ง
โอ้ อืม
เออ
บ่รู้เนาะ
บ่คันได้ไปนำซุมเจ้าสิได้ไปอยู่
ห้อยห้อยต่งเต่งอยู่นั่นแหละ
คันไปแต่ซุมข้อยย้านบ่จัก อืม
ทางแว่ก็นั่นเด้ ใกล้ฮอดทางแว่เซละนองหั้นเด้
อืม สิได้ยับขึ้นไปเทิงอีกเนาะ
ตามตามทางใหญ่เข้าไปมันมีดอก อ่า จักเบิ่งเพิ่นเขียนไว้อยู่ดอก บ้านแดนสวรรค์แล้วตามทางเข้าไปเรื่อยเรื่อย
อืม กายพู้นแหล้วเนาะ กายขึ้นไปเทิงพู้นแหล้วเนาะ
จักสิว่าจักหลักเข้าไปจนสุดเหยียดพู้นแหละ
อืม อือ ข้อยบ่ได้ขึ้นไปไกลขนาดนั้น
คันคือเราบ่เคยเราบัดบ่อยากไปไกลบัดนี้เนาะบ่
อืม อืม
อืม
จักเด้
เราหาก็ทดสอบทดลองใหม่ก็แม่น อืม
อันนี้ก็ก่อนสิรู้ถนนหนทางก็รู้ญ้อนพระอาจารย์เพิ่น เออ เพิ่นพาไปหลายเทื่อต่อหลายทีแล้วก็
อืม เพิ่นพาไป อ๋อ
พากันลองเบิ่ง
ก็เลยไปนำพระอาจารย์
แม่น
ไปได้ ได้พอมีอันประสบการณ์ใหม
ได้ประสบการณ์ใหม่ใหม่
พอมีพื้น
่
บ่มีพื้นบ่
พื้นเล่าให้ลูกฟังเนาะ
เออ
อืม
โอ้ยพ่อข้าวตะกี้ไปพู้ฮอดบ้าน
เพิ่นกินลิงติ
คนกินลิงว่ะ
เออ คนกินลิง
ซุมื้อนี้ก็ยังกินอยู่บ่เนาะ
เพิ่นก็กินคือเก่าแหล้ว คันมีให้เพิ่นกินเนาะ
อืมจั่นว่าจั่นว่ากินแต่คราวแต่กี้ กระดูกหัวมันจนรอดเลย
มันบ่มีให้เพิ่นกินซื่อซื่อหั้นแหละข้อยว่า
คันบ่มีก็บ่กินแหล้วเนาะ
อืมอือ
อืม
ๆ ๆ เราไปเห็นแต่เพิ่นอั่น เอาบอนตากแห้งเนาะ
ตอน ตอน
บ่ตากแห้ง
ตอนตอนเพิ่นเผาเนาะ
<chuckles> เออ
เอามันคือคนเด้
อะไรวะ
เอ้
เว้า อ่า
อ้าวบ่าวเวียดเล่า
า
หมู่บ้านตะนางว่าอั่นบ้าน
ว่าบ้านคนกินลิงข้อยบ่ได้ไป
เอ่อคนกินลิงหั้นเด้
ว่า
โอ้ยสบายดี
อ่า ข้อย คันไปบัดหน้าคันซุเจ้าไปข้อยสิเห็นนำอยู่ คันให้ข้อยไปเองข้อยย้านบ่รู้ว่า
ไปบ่
ไป
ยังบ่เครื่องอ่ะ
ยังบ่เครื่อง
<chuckles> บ่ ยังดำทุ่งนี่แหละ
ยังคัน
แต่ว่ายังแต่ว่ายังหลายกับปะ
ไปบ่
ไป
มีโอกาสเด้อ
แจกได้เป็น
อืม
เป็นครอบครัว <laughs>
อืม
เดี๋ยวจะพาไป
อืม เจ้าไปเจ้านั่นโลด
ผมรู้อยู่
อืม
ส่ำนี้เจ้าก็พูดไทยเนาะ
ว้าย เอฟ ซี ไทยเบิ่งหลายเด้
พอ อะ เว้าอีก เว้าใหม่ดูซะ
นะ
<chuckles>
แค่นี้ก็ให้ผมพูด <laughs>
<laughs> ได้บ่สิเว้าอีหลีมันจะมันตกร่องบ่
เออยังตกหรอ
เออ
<chuckles>
เอ้าเนาะแต่เพิ่นเว้าเอ้าคือเว้าเว้าบ่ถูกก็ยังอยากเว้าอ๋อเขาเป็นคนลาวเด้
เออ เออ ข้อยก็เรียนเว้าว่าติ
<laughs> เออเฮียนเฮียนเว้า
เออ
เว้าลัดได้เบิดข้อย
อืม โอ๊ย แต่ข้อยไปไทยข้อยก็ยังบ่เคยเว้าไทยเนาะ อยู่ก็อยู่อยู่ก็อยู่กับคนลาว
คือกันนะ บ่เฒ่าแก่เพิ่นก็เพิ่นเฮาเว้าลาวเพิ่นก็เข้าใจเนาะ
อือ
เพิ่นก็บ่ได้นี่ปานใดดอก
มีแต่เว้าลาวเว้าไทยบ่เป็น
เพิ่นก็บ่ได้ซีเรียสนะอ่ามีแต่เราเองนี่แหละลางเทื่อ
เฮาย้านตำรวจบ่แม่นหยังดอกก็เว้าไว้นะ
เอ อๆแม่นๆ
เผลอๆเว้าไทยยังตกร่องอีกซ้ำ
จะเว้ากินข้าวกินข้าวก็เว้ากินคือกันเนาะบ่ได้เว้าว่าทานทีนเด้พี่น้องกินข้าวโน่นนี่ไปหั้นไปนี่ก็โน่นนี่นั่นก็ไป
<laughs> เออ เออ เพิ่นทานข้าวก็มีแต่เพิ่นแสดงหนังแหละ
อือ
ไปเจออั่น ไทยอั่นเพิ่นเว้าอีหลีคักเทื่อบ่จักฮอดความเพิ่นเว้าไวเดะนะ
อืม
เพิ่นเว้าไวเด้
เฮา เฮาก็ไทยกัน
ไทยบ้านโคก
ไทยมันโค
ไทยมันโคก
อืม <laughs>
ไทยประดิษฐ์
ไทยต่างไทยกันเนาะ
ฝนก็ไทยดงบักยาง
ไทยแต่งนะครับ
ไทยแต่ง
เอ้าเว้าพ่อใหญ่แต่เนาะเว้าเว้าลาวก่อนคนรู้จักตำรวจจับเราที่แล้วไปไทย
<laughs> อ่า
จักข้อยหยังล่ะว่ะเจ้าเจ้าเป็นคนนั้นแท้เพิ่นถามข้อยก็คนไทยล่ะว่ะ
อืม อืม
ไทยก็เอาบัตรมาเบิ่งดู
อืม
เพิ่นเว้าไทยไทยอยู่บ้านใดบ่มีอันบัตรล่ะว่ะ
อืม
ตำรวจถามไทยเชียงห่มล่ะว่ะ
อา
<laughs> โอ้ยยังไปหยอกเพิ่นอีกว่าแม่นเพิ่นสิโอ้ยอันนั้น
เพิ่นว่าบ่สนเด้เนาะ
เออผมคนแบบคนเราบ่อยากอันนั้นแน่หั้นนะเรา
โอ้เพิ่นปฏิบัติหน้าที่เพิ่นเด้
อืม
คนบ่อยากอันนั้นปานใดนะบ่ร้อยปานใดเออ
หน้าที่การงานเพิ่นเนาะเพิ่นก็ต้องเคร่งครัดแหน่จักหน่อย
อืม
คือกันกับ
เออเราผัดไปเว้าหยอกโอ๊ยอย่าไปเว้าหยอกเพิ่นว่ะ
คือกันกับเจ้าหน้าที่นั่นแหล้วเพิ่นเห็นว่าเอ้าเพิ่นเห็นเราคุมื้ออยู่แต่ว่าหน้าที่เพิ่นเด้
อืมเพิ่นก็หัวแล้วเพิ่นก็ได้
แม่น
เพิ่นต้องควักเพิ่นต้องรัดถ้าเพิ่นบ่ควักบ่รัดนี่เอ้าบัดรถคันนั้นเจ้าคือปล่อยไป
แม่น บ่ต้องข้อยเพิ่น
อามันสิมีดราม่ากันอีกรถคันนั้นเจ้าคือเออบัด
รถไฟไปคือรัดติ
เออคือจักแท้รถข่อย
ข้อยคือรัด
อืม
นี่บ่
เออรถคันนั้นเป็นจั่งใดลืมกันบ่หรือว่ามีหยังเออเออ
แม่น มันมีเจ้าหน้าที่ก็ดีเดะเผื่อว่าเราเกิดอุบัติเหตุหยังมาก็เพิ่นแหละเห็น
แม่น
ความปลอดภัยเรานี่แหละ
ที่เพิ่นเพิ่นรัดน่ะเพิ่นก็เฮ็ดตามหน้าที่เพิ่นเนาะอืม
แม่น แม่นๆเพิ่นเฮ็ดตามหน้าที่เพิ่นอือเราไปถูกต้องก็บ่เป็นหยังคือประเทศไทยก็
เออ แม่นบ่เป็นหยังเพิ่นจะกวดให้เพิ่นกวดเออเฮ็ดจั่งใด
แม่นคือไทยมาลาวก็บ่เป็นหยังถ้ามาถูกลาง
อืม
เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ว่าโอ๊ยย้านจับบ่เป็นหยังถ้าเราเฮ็ดมาถูกเนาะ
บ่บ่บ่เป็นแม่นบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอก
อืมเฮ็ดมาถูกต้องนี่เพิ่นเอาเอกสารเพิ่นเบิ่งก็ผ่านได้เบิดอิหยังก็ได้
แม่น ถ้าคือลาวไปไทยก็แต่ว่าคือบ่ไปทำงานนี่ก็โทรพาสปอร์ตนั่นแหละพี่น้องแล้วก็จบ
ไปเที่ยวสิก็ได้โอ
เออแล้วก็กับ
แม่น
เคเนาะ
เงินนั่นแหละ
แม่น
มีเงินแล้วไปเลยโลดบัดนี้
แม่น
เออ
ใจก็ได้สิ
เออคือเพิ่นก็เฮ็ดบัตรท่องเที่ยวมาก็เท่านั้นแหละ
อืม แม่นผู้ลางคนเพิ่นว่าโอ๊ย
นอนเราก็นอนโรงแรมพู้น
บ่กล้าไปดอกโอ๊ยเป็นหยังสิบ่กล้ามาคันเราเฮ็ดถูกต้อง
เพราะว่านอนเพราะเพราะว่าฝั่งลาวนี่มันสิตรงที่ว่านอนบ้านบ่ได้เนาะนอนอันนำบ้านเรารู้จักนี่
อืม
ถ้านอนเราก็ต้องได้แจ้งพ่อบ้าน
แจ้ง
แม่น
เนาะ
ในบ้าน
อืม
แจ้งก็บางบ้านบ่อยากอนุญาตอีกเดะ
หักบาต้าเอ้ยแต่กี้ได้เดะแต่กี้เฒ่าแก่ข้อยมานอนเรือนข้อยสามคืน
อืม
ได้
แม่นแต่ว่า
แต่กี้แต่ลูกข้อยยังน้อยนี่เพิ่นเฒ่าแก่ข้อยเพิ่นมานำ
อืม
และ ข้อยก็ให้เพิ่นนอนอยู่เรือนข้อยแหล้วข้อยว่าไผมาข้อยก็ว่าเฒ่าแก่ข้อย
อืม
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเดะ
เออก็
เออพ่อบ้านแต่กี้
ก็มันขึ้นอยู่กับนายบ้านขึ้นกับนายบ้านผู้ใดเพิ่นแบบว่าโอ้เข้าใจอยู่ก็บ่เป็นหยังมันก็บ่ได้ว่าสิมาสร้างความวุ่นวาย
อืม แต่ แต่ข้าวข้าวเรือนข้อยทันได้ก่อเพิ่นว่าไผมาหาเพิ่นก็ถามอยู่ข้อยว่าเฒ่าแก่ข้อย
เออ อืม อือๆ
เลาก็มานอนเรือนข้อยสามคืนเอ้ยสองคืนแบบว่าบัตรเลาเฮ็ดมาสามมื้อเนาะแล้วก็เลาก็เมือ
อืม
อืม
มันเป็นบางพ่อบ้านเด้บาง
อืม
แม่น
พ่อบ้านก็เข้าใจเนาะบาง
บางบ้านบ่ได้เดะ
อืมนั่นบ่
บ้านก็
อา
จะเข้ามายังยากเนาะ
โอ๊ยบ่ได้บ้านข้อยก็มีหลายอยู่
อืม บ่ยากเข้ามาเที่ยวซื่อๆบ่ยากดอกอืม
เออถ้าว่าตอนค่ำแล้วเจ้ากลับเมือบ่เป็นหยังกลับเมือนอนโรงร่ำโรงแรมบ่เป็นหยังนอนบ้านเราแหละ
อืม อืม คันนอนบ้านเราได้อยากผิดติ
คิดเบิ่งว่าสาวหนูกับผัวเลานี่แฮ่งเป็นผัวเมียกันเดะเพิ่นยังบ่ให้อยู่เดะ
อืมเออ
อ่าก็
น้ำบ้านน้ำบ้านน้อยบ่
สมมุติว่า บ่บัดยางเนาะอ่าเพิ่นเพิ่นก็บ่คือเว้าง่ายๆเนาะมันมันบ่คือกัน
เออ อืม อืม
บางคนเพิ่นก็เคร่งครัด
อืมอันนั้นเป็นเป็นผัวก็ยากยากอีกแบบหนึ่งหัก
นะ อืม
คันเฮามาก็บ่เป็นหยังได้ยัง
มันมันยากตรงตรงที่ผู้เพิ่นเคร่งครัดน่ะเว้าอยู่
อืม
เอ้าเพิ่นเนาะถ้าเอาตามกฎหมายของเพิ่นอีหลีเพิ่นบัดเอ่อเว้ามาโน่นนี่นั่นมันขาดตัวใดตัวหนึ่งเพิ่นก็บ่ยอมเพิ่นก็บ่ให้อยู่
อืม แม่น แม่นอยู่
อ่าอย่าละเนาะบ่ได้บ่ได้เมียไทยนำหมู่แหละบ่เออแต่ว่าพูดง่ายเนาะ
เออ <laughs> เจ้าก็ได้เด้เมียไทยก็
ยังแต่บ่สีนะนี่
ไทยบ้านพีน
เออไทยประเทศ
เออข้อยกับเจ้าน่ะเรียบร้อยแล้วเพิ่นผูกคอให้แพงแหละ
ผู้ไทยข้อย อืม
เออเจ้าก็ได้ไทยบ้านพีนมาเวียดได้ได้ไทยบ้านใดเจ้า
ไทย
ใช้บ้านกกตาล
ห่านไทยคือกัน
เออตาล
ไทยดาวถึงนี่แหละข้อยก็ได้เออ
เออห่าน
ยะยะยิงบักทุนไปก็ฮ้อน
อันนั้นแล้ว เออแม่นบ่
เออ เอ้าถามว่าน้องน้ำผล
ฝนผู้ ระวังนะฝนผู้มันเลาะทางเข้าได้อค่ะ
กกตาลยัง
ว่าสาพี่น้องเอ้ยบ่ลายยาย
บ้านกกตาล
กกตาลยัง
ห้าง
กกตาลพ้นง่อย
อ๋อแล้วกกตาลข้างในมันสิก็ฮู้อยู่ถ้าว่ากกตาลที่มันมีช่องกก
เออ
บ้าน
ตาลนะ
บ้านผู้จัดการเรา
เออผู้จัดการส่วนตัวเออ
แม่น
สิออกมาบ้านเฮือนแต่ละมื้อคันเพิ่นบ่จ้ำตาให้อย่าไปคิดว่าสิออกบ่ได้
ไปซะ บ่ได้ออกครับห่านเห็นบอกผู้จัดการเราเคร่งครัดขนาดหมด
เออ ว้ายสาวน้อยสาวใหญ่บ่ได้ใกล้ดอกเอ
โอ้โหบ่ได้แอมน้องสิเออเช็คว่าล่ะ
อสิบอกให้ ว้าย
เฮ้ยอย่าป้าแกอย่าเว้าหลังเมื่อนี่จังเว้
เพิ่นเพิ่น
โอ้ยข้อยเอามือไว้เฮือนพู้น
บอกไปซะพี่น้องเลยกลับบ้านกลับซองไว้เนาะมาต้าเนาะ
โดยเนาะโดยสบาย
โดย
โดยสบายด
ดีเด้อ
โด
สบายีดี
ยสบายด
อ่ะเว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้องเด้อ
ี
โดย
นะอ่ะพ้อกันคลิปหน้าเพื่อละคลิปนี้ไปก่อน
ไปแล้วก็